สำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะปอกหน่อไม้ แล้วก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนตัวเปลือกด้านนอกค่อนข้างที่จะเหนียว เราจะไม่ใช้นะครับ ตัวนี้จะย่อยสลายยาก จะเอาเฉพาะด้านในที่เป็นสีขาวจะได้ย่อยสลายได้ง่าย ยิ่งหั่นเป็นชิ้นเล็กยิ่งดี ซึ่งในหน่อไม้เนี่ยจะมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์สำหรับหน่อใหม่นะครับ แล้วก็จะมีฮอร์โมนบางส่วนที่จะช่วยในการกระตุ้นให้เกิดหน่อ การนำหน่อไม้มาทำนะครับ ไม่จำเป็นต้องล้าง เราตัดมาสดๆเราก็ทำได้เลย หลังจากที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำไปใส่ในภาชนะหมัก จากนั้นเราก็เติมกากน้ำตาลลงไป 100 ซีซีเพื่อที่จะให้กระบวนการหมักเนี่ยไม่มีกลิ่น แล้วก็เป็นอาหารเบื้องต้นของจุลินทรีย์ด้วย ต่อไปก็จะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ เราจะใส่ลงไป 200-300 ซีซีหรือประมาณครึ่งขวด ใช้ในการเร่งการย่อยสลาย จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าแค่พอท่วมนะครับตัวนี้ เติมน้ำเปล่าเรียบร้อยเราก็ใช้มีดคนหน่อยนึงเพื่อที่จะให้กากน้ำตาลเนี่ยละลาย เมื่อเราคนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะปิดฝาภาชนะหมัก ถือว่าเสร็จขั้นตอนในการทำในกระบวนการการหมักเนี่ยเราจะเก็บไว้ในที่ร่ม ตัวนี้เราจะหมักอยู่ 21 วันนะครับหรือ 3 สัปดาห์ เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย